พี่น้องเมนูเด็ด ปิ้งไก่เขาสวนกวาง สุก เออ นี่ต้องปีนข้างกัน นี่ ส้มตำ ส้มตำ ยั่วยั่วจ้า หนึ่งไก่ใส่หยัง
ขิง
ขิง ไก่หนึ่งขิง
อยู่
กับข้าวสวยร้อนร้อน มาเด้อพี่น้องกินข้าว ข้าวยังนี่ ข้าวแรงเนาะ ข้าวแรงข้าวแรง
ข้าวแลงข้าวสวยข้าวเช้า
กินข้าวแรงน้ำกันเด้อพี่น้อง นี่ ส้มตำยั่วๆ ปิ้งไก่เป็นโตพุเด้อพี่น้อง คือ นี่ กินตูดก่อน
โอ้ยแม่ยังกิน
แม่ใด
ตุ้ยนะ
นอนนะ
นอนได้นอนดี
อันนั้นจะได้เหรอวะ
เลย
ดับเบิลยู ทู พร้อมจ้ะ
อ้าวก็ดีว่ายังน้ำเสกน้ำซองอันนั้น
ใส่
หืม อยู่หลังตู้เนี่ย
มามาพี่น้องกับแซ่บ ปิ้งไก่กับส้มตำ อาหารประจำชาติ
แซ่บกว่าไก่ตัวนั่น
ท่านอาจอให้ไง
ฮะ
ไปซูนทั้งหน้าทั้งหลัง แซ่บอยู่อ่ะ ตำมันบะฮุงอันมาตะลุยเซน่าเลยเนี่ย หน่วยเดียวตำสามเทื่อละ ตำเทื่อที่สามน่ะ ยังอีกอยู่ ยังตำได้อีกอยู่เทื่อหนึ่ง แซ่บกรอบดี ขอบใจ แม่แอนนาเด้อปลูกหมักหุ่งแซ่บไว้ให้กิน ผักกรอบ ตำมักหุ่งกรอบกรอบ แซ่บนัวสัวซ่า คำตาสวด อืม
ยังโอโอไฮโอสโนลงก็แล้วเศร้าแบบนี้ว่ะ
แม่นเหรอ
ถึงได้เคยเห็นมันเอาลูกมันออกไปลิ้นสโนอยู่เมื่อเมื่อ
อ่ะ แล้วเฮายังบ่มีสโนว์
มีบอก
คันสโนว์กับแบดเดอร์ก่อนเป็นไอใช่ไหม กินส้มตำมันต้องยุบพี่น้อง มาเด้อแพ่ยังไม่ทันกินข้าว ปิ้งไก่ ยั่วๆ สีมือคุณสามี
ต้องไปใส่น้ำมันหอยเลย ถ้าเกิดนี่
เขาเอือบเขาก็ไม่ได้ใส่น้ำมันหอยขอเอาผง ไก่ค่ะ
นี่ หัวแป้งนัวตัวนี้
เราก็บ่ต้องใส่แป้งนัวใส่น้ำตาลหน่อยหนึ่ง กับ พริกไทยขาว
โอ้ขิงอันนี้บ่คือบ่คือกันกับขิงหั่นไทยเว้ย
ขิงน้อยตัวมันแซ่บ มันเผ็ดดี ขิงใหญ่มันบ่เผ็ด บ่หอมดี นี่พี่น้องแซ่บๆคำตาสวด ไก่น้อย มันนี่ก็มาในหน้าสดเด้อพี่น้องฮักก็อาบน้ำแล้วเลิกงานมาอ้วน มะเขือมาจากฟลอริดา ยังบ่เบิดเจ้าหน้าที่เราผักนี่ซื้อแต่ก่อนไปฟลอริดาพุ้นยังกรอบเสย
เผ็ดยังนี่พิษเผ็ดขิงนี่วะ
เผ็ดขิง
บ่ใส่หลายดอกเจ้านะมันว่ามันบ่อน
กันโควิด ผักกะกรอบมะฮุงกะกรอบเด้อพี่น้อง พี่อ้วนมันคือว่าบ่เห็นเจ้ามื้อเช้าเลยไปใส่
ฮะว่าจะไปเบิ่งจักรถมัน
เราบ่ได้ไป
บ่มันจะแปลเดือนซื้อนั่นตัวใส่ตัวไปนี่นี่นี่
คลิปนี้ก็มากินตำมะฮุงอ้างพี่น้องแซ่บๆตำมะฮุงกินยามใดก็แซ่บฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ในเด้อพี่น้องบ๊ายบาย